ฟังแล้วมันจดจำได้ ทำวัดเย็นก็ทำสั้นๆ เพื่อเป็นพิธีที่จะ มาเล่าหรือมาเว้าธรรมะให้พวกเราฟัง ธรรมะนั้นน่ะ บางคนบ่เข้าใจบางคนก็เข้าใจ เพราะเราบ่ศึกษาตัวเราเราบ่รู้จักการควบคุมตัวเรา ศึกษาตัวเราให้รู้จักตัวเราควบคุมตัวเราเนี่ยควบคุมที่ไหน ควบคุมกายควบคุมวาจาควบคุมจิตใจ ปฏิบัติธรรมะต้องให้รู้จัก กาย รู้จักวาจารู้จักจิตใจเป็นว่า แต่การควบคุมนั้นคือควบคุมร่างกายอันนี้รูปอันนี้ เจ็บหัวปวดท้อง ให้ว่าโรคทางเนื้อหนังเนี่ยเขาจะควบคุมมันได้ยากหรือว่าอาจบ่ได้ก็ได้ มันต้องอาศัยหมอเรื่องนี้ เรื่องจิตใจนั่นมันเป็นอีกเรื่องนึงควบคุมจิตใจมันควบคุมได้เนี่ย ร่างกายนี้ถ้าหากว่า มันต้องการมันหิว ร่างกายมันหิว มันไม่ใจหิว ใจหิวกับร่างกายหิวมันคนละเรื่องกัน ร่างกายหิวมันอ่อนเพลียไป ใจหิวจริง มัน มันอีกเรื่องนึงใจหิวคือใจมันยาก ใจมันยากมันอยากกินนะที่ใจมันหิว เมื่อใจมันหิวนั่นเขาจิตบูรู้จักเขาจะไปตามอารมณ์ไปเดี๋ยวควบคุมบ่ได้เลย ฉะนั้นเราต้องปฏิบัติให้มันรู้จัก ถ้าหากเขาควบคุมจิตใจเขาบ่ได้ เขาจะเว้าไปสัพเพเหระไป ทำไปทุกสิ่งทุกอย่างไปนั่นแหละเขาเรียกว่าบ้าควบคุม บ่ได้เขาว่าบ้า เพราะใจมันทำไปเลยใจมันคิดไปเลย อันนั้นมันเพราะว่า บุรู้จักการควบคุมตัวเอง บุรู้จักการควบคุมจิตใจตัวเองร่างกายเนี่ยควบคุมมันได้ บางอย่างมันอยากไปฆ่าไปซบไปต่อยไปตีมันอยากเว้าสังใดสิ่งที่บ่ควรเว้าเนี่ยมันว่า มันต้องควบคุมได้อันนั้นคือว่ามันอ่อนมันเพลียมันหิวน้ำหิวข้าว ปวดอุจจาระปัสสาวะเนี่ยควบคุมบ่ได้อันนี้ มันต้องปล่อยไปตามหน้าที่ครับมันหิวต้องหาให้มันกิน เป็นอย่างนั้นถ้ามันปวดท้องอุจจาระไปแล้วต้องไปบ่ไปบ่ได้ อันนี้เขาควบคุมบ่ได้ ถ้าเป็นโรคเจ็บหัวปวดท้องนะอันนี้เขาควบคุมบ่ได้เขา คันถ้าบ่แม่นเอายามาให้รักษายาหมอ หมอต้องมีความรู้ ถ้าหมอบ่ดีกับบ่บ่หายถ้าหมอดีหาย ผมนี่ หมอรู้จักผมเป็นโรคอันนี้นะ ควบคุมบ่ได้ เพราะว่าอาศัยหมอผมไปหาหมอเขา ตรวจเช็คร่างกายในบางคนเขาก็บอกให้ซึก ซึกสะหลวงพ่อไปอยู่กับลูกกับหลานจะดีกว่าเท่าแล้วนี่เขาว่า หมอบอกท่านแสดงว่าหมอกับบุหูจักคักถ้าหากหมอหูจักคักก็เป็นโรคอันนั้น ก็ต้องให้ยาทันทีรถเป็น ผมเนี่ยปล่อยไป ให้จนมาเป็นโรค ที่แรกมันอาจจะเป็นโรคกระเพาะหรือเป็นโรคอย่างบุหูจักนะเพราะเราบุหูจักจนเป็นมะเร็งขึ้นภายใน กระเพาะคุณเป็นอะไร ผมไปอยู่สิงคโปร์ครับ แต่บ้านเขานี่ก็ควบคุมมันกับโบได้หลายเทืออยู่ครับไปสิงคโปร์ในจารย์สุติมูจารย์ไทยวัฒน์จารย์โกวิท ผมนั่งกินอย่างบ่ได้เลย นอนโซมันอยู่อาเจียนกินน้ำไปก็อาเจียนออกอันมัด บ่มีอย่างที่ต้านทานมันได้ควบคุมบ่ได้ครับจำเป็นต้องหมอควบคุมมันได้ ผมร้อนอยู่ หาอย่างมากินก็กินบ่ได้เป็นอย่างไร หิวก็กินบ่ได้ จนเท่าหมอเขาให้ยากินจนผ่าตัดที่เราเนี่ยไปมันเป็นอย่างไร นี่ว่าให้เขารู้จักศึกษาที่ตัวเราปฏิบัติที่ตัวเรา อันความเจ็บความปวดนั้นเป็นธรรมดาเลยเขาก็ต้องรู้จัก สิ่งที่มันจะแก้ไขต้องแก้ไขสิ่งที่บ่แก้ไขได้ก็มีเป็นธรรมดา เป็นอะไรต่อมาผมมา ผ่าตัดหูด ในครั้งที่สามนี่แหละครับ อันนี้ก็ อาการหนัก ครั้งแรกเนี่ยมู่คุณสมบูรณ์มู่ หลายคนแล้วเรานั่งกินข้าวผู้เดียวบ่ได้เนี่ยควบคุมบ่ได้เนี่ยก็ได้ ต้องมีคนตีอยู่เรื่อยรูปอยู่เรื่อยกินข้าวมันเป็นลม มันกินบ่ได้มันแคนเข้าเนี่ยเป็นเรียกว่าแคนเข้าบ้านผม กลืนบ่ลง ลมมันดันขึ้นมากินมันบ่ลงเป็นต้องมีคน รักษาต้องมีสองคนตีทางหน้าทางหลังคุณเป็นประมาณนี้ อยู่วัดสนามในคุณสมบูรณ์เนี่ยพยายามทำนี่แสดงว่าควบคุมบ่ได้ร่างกายเนี่ยเป็นอะไร แต่ต้องอาศัยคนอื่น อาศัยอาหารอาศัยการกินเนี่ย เรื่องจิตใจมันคิด ฟุ้งซ่านรำคาญเนี่ยเราควบคุมได้อันนี้ เรื่องจิตใจเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงเรื่องร่างกายเป็นอีกเรื่องนึงต่อมามา เมื่อ ไม่กี่วันนี้ตื้มให้แม่เนี่ย มาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย เมื่อนึงผมแม่รัด เวลาจะเอาเข้าอัน ข้าวหนมเนี่ยของคุณแม่ข้าวหนม เออขนมปังกับโอวัลตินมากินแน่นหน้าอกเลย กินแล้วก็อยู่บ่ได้เลยมันร้อนขึ้นมาแน่นขึ้นมา ออกมาหาคนที่ไปหายามาแก้แบบนี้มาควบคุมบ่ได้ยังไง ก็เลยมาหาออกมาเนี่ยเห็นคุณการเนี่ยมันการไปซื้อเอาเป๊ปซี่มากับน้ำแข็งมากินกินเป๊ปซี่กับน้ำแข็งเอาไประบายมันแก้ไข ต้องหาวิธีแก้ไขนะ แต่เรื่องจิตใจนะเขาจะไปเดือดร้อน มันคิดมันทุกข์ได้ตั้งแต่เขาจับมันทุกข์ไป มันเจ็บได้ก็เขาจับมันเจ็บไปนะเป็นควบคุมทางใจควบคุมทางร่างกาย ร่างกายต้องหาหมอเรื่องหาวิธีแก้นะครับ ดังนั้นการศึกษาการปฏิบัติต้องฝึกหัดไว้แต่ต้นมือ ถ้าบ่ฝึกหัดไว้ต้นต้นมือคนที่ตายเลยพ่อแม่ พอจากเทศจากแดนบางคนนะลองห่มลองให้ ดิ้นรน อันนั้นควบคุมบ่ได้ได้จิตใจ ควบคุมจิตใจได้แต่มันใจพวกนี้มันเจ็บมันเป็นร่างกายที่มันที่ตายมันบ่ฮู้เมื่อดอกร่างกาย มันบ่ฮู้เมื่อตายแล้วก็บ่ฮู้เมื่อดอก แต่ว่าในขณะนี้ต้องควบคุมต้องช่วยมันซะก่อน เราพอช่วยได้ต้องช่วย ให้รู้จักฟัง อย่างนั้นจึงว่าตั้งใจปฏิบัติธรรมะถ้าหากเราจะบ่ตั้งใจปฏิบัติจริงๆมันบ่รู้เด้ มันเพียงแต่ว่ารู้แล้วซื่อๆนี่ได้มันบ่รู้เด้ นี่จึงว่า เบิ่งเนี่ย นักศึกษานักเรียน เรียนมาก คิดมากควบคุมบ่ได้เนี่ยผมคิดไปเป็นบ้าก็มี เรื่องเป็นบ้านะเพราะควบคุมจิตใจบ่ได้เป็นบ่ไม่ควบคุมร่างกายต้องควบคุมจิตใจ จิตใจมันฟุ้งซ่านก็เลยไปนำผมคิด ร่างกายอ้วนข้นสมบูรณ์บ่เจ็บบ่เป็นไม่ยั่งกับเจ้า ก็เลยคุมมันบ่ได้นะเป็นว่าคนบ่รู้จักวิธีควบคุม ดังนั้นการฟังเนี่ยต้องตั้งใจฟัง บ่แม่นคือฟังหมอลำดนตรีได้ฟังอย่างพอวาน ฟังแล้วเอาไปแก้ไขปัญหาตัวเองคุณเนี่ย ผมจะฟังแล้วเอาทิ้งไปที่นี่บ่แม่น ฟังแล้วบอกก็ต้องฟังต้องแก้ไขตัวเองไม่บอกว่าอย่าเฮ็ด บ่เฮ็ด ไม่ใช่อยากจะแก้ไขได้บอกว่าอย่าเฮ็ดยังเฮ็ดอยู่มันก็แก้ไขบ่ได้แล้วเนี่ย แก้ไขบ่ได้ฟังซื่อๆนั่น เนี่ยคนจะดีจะชั่วเนี่ยต้องอาศัย สิ่งแวดล้อมตาเห็นหูได้ยินได้ฟังกันว่า ตาเห็น เป็นยังไงตาเห็นคนทำดีก็มีทำชั่วก็มี หูฟังบ่เนี่ยคนพูดดีก็มีพูดชั่วก็มีอย่างนั้นตัวให้เราศึกษาลงไปที่ใจ การเคลื่อนการไหวของรูปกายภายนอกให้เรารู้จัก เมื่อเรารู้จักการเคลื่อนการไหวของรูปกายภายนอกจิตใจมันคิด อันเรื่องจิตใจคิดกับเรื่องร่างกายนี่มันคนละเรื่องกัน ให้รู้จักกันฟัง เห็นอยู่เนี่ยผมนี่เห็นด้วยตาผมหลายคนนะผมประสบมาบางคนเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมันก็มี ควบคุมบ่ได้เป็นหมอที่แท้ก็ควบคุมบ่ได้ก็มีนะบางคน คิด คิด คิดคิดสับสนวุ่นวายแล้วคิดแล้วก็เลยเอาเลยบนเนี่ย เกิดมีการขัดแย้งในตัวเขาเฮ็ดดีบ่ บ่ดีเฮ็ดบ่ดีบ่ดีบ่เนี่ยมันเป็นอะไรอยู่บนเสาเนี่ยแปลว่าเราบ่มี กำลังใจ หรือว่าบ่รู้จักจิตใจตัวเองให้ว่าเธอไปเป็นอะไร จังว่า มาที่นี่ ที่เรามาฝึกหัดกันเนี่ยพระคือกัน โยมคือกันต้องปฏิบัติแบบเดียวกันนั้น ปฏิบัติให้รู้ใจของคุณเนี่ย ใจมันคิดให้รู้จัก ใจมันขี้เกียจขี้คร้านให้รู้จัก ใจมันขยันขันแข็งให้รู้จักใจมันอยู่ซื่อๆให้มันรู้จักใจมันคิดโกรธคิดโลภคิดหลงให้รู้จักคุณเนี่ย รู้จักแล้วเยแต่ไหนเอามาใส่กับเขานี่บัดนี้ ใจคิดโกรธเขาก็บ่โกรธเขาก็เห็นมันเนี่ยเขาก็อยู่ซื่อๆว่าซื่อๆว่าหน้าที่ของเขาอย่างว่าพ่อแม่ ให้รู้จักหน้าที่ของพ่อแม่ลูกให้รู้จักหน้าที่ของลูก ครูให้รู้จักหน้าที่ของครูผู้สอนนักเรียน ไปเรียนหนังสือก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองนักศึกษาก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองนักศึกษาเนี่ยผมถาม เรียนป หนึ่งถึงป หก เรียนมัธยมหกขึ้นไปยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ ยังได้ให้มีครูมีอาจารย์ควบคุม ตกลงเป็นนักศึกษา เรียนปริญญาแล้วบ่ได้ควบคุมนะรักษาตัวเองได้ควบคุมตัวเองได้บ่ได้ได้ผมเบิ่งจีได้ยังยังเป็นบ้าอยู่นี่ จีไม่ควบคุมตัวเองได้บ่นั่นแหละเพราะว่า บ่มาแก้ตัวเองอย่างเธอฝึกหัดไว้ พวกเขาอย่าเป็นอย่างนั้น คนน่ะ ต้องรู้จักนะผมก็คือการแต่ก่อนบ่รู้จัก เฮ็ดก็เฮ็ดว่าแต่มันดีอยู่เรื่อยๆเฮ็ดอย่างว่าแต่ดีอยู่เรื่อยๆมันเข้าข้างตัวอยู่เสมอ มันบ่รู้จักบ่เห็น จิตใจมันโลภมันโกรธมันหลงบ่เห็น มันเข้าข้างตัวอยู่เลยเฮ็ดนึกว่าดีละ เฮ็ดละดีละมันคิดว่าแต่ดีอยู่เรื่อยตัวน่ะบ่เห็น บ่เห็นใจเห็นตัวเราคิดว่าแต่ดีซื่อๆคนโบราณพ่อแม่ปู่ย่าตายายพวกนั้นย่างไปนำทางนะต้องเหลียวหน้า เหลียวหลังเหลียวซ้ายเหลียวขวาเหลียวเบื้องตัวเองบ้าง เหลียวหน้ากับคือเบื้องให้ว่า เหลียวไปแต่ข้างหน้าเราจะเฮ็ดวิธีดีบ่ ดีบ่เหลียวไปข้างหลังมันเนี่ยเราเฮ็ดอะไรมาแล้วมันดีบ่มันชั่วบ่เจ้าของต้องรู้จักว่าเหลียวหน้าเหลียวหลัง เหลียวข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเหลียวเบื้องมู่เบื้องเพื่อน มู่เพื่อนเฮ็ดจังไดเขาดีหรือเขาบ่ดีเขาเฮ็ดกันเพิ่นว่าเหลียวเบื้องตัวเองบัดเนี่ยกำลังนึกกำลังคิดอยู่นี่เพิ่นว่าจังซั่น ให้ควบคุมตัวให้มันได้ควบคุมรูปอันนี้ถ้าหากว่ามันดิ้นรนเกินไปควบคุมมันได้ใจมันคิดขึ้นมาบ่เนี่ยควบคุมมันได้เพิ่นก็ว่าดีแล้วเหมือนกัน การศึกษาหลักพุทธศาสนาบาปบุญศึกษาลงไปที่ตรงนี้นะ บ่เป็นผีมาซอยบ่เป็นเทวดามาซอย คนทุกข์เพราะหยัง ทุกข์เพราะบ่รู้จักกินบ่รู้จักใส่บ่รู้จักหาบ่รู้จักเก็บเป็นว่า คนดีเพราะหยังมีเงินมีทองเพราะรู้จักหารู้จักใส่รู้จักเก็บเป็นว่า รู้จักแท้ๆบ่เป็นใจว่ารู้จักแล้วว่าซื่อๆได้ ผมเนี่ยเคยติดบุหรี่ สูบบุหรี่มาสูบมาตั้งแต่น้อยพวกนี้พ่อแม่ฝึกหัดอันนี้ พ่อแม่ถือว่าบ่รู้จักหักลูกโดยใส่บ่เป็น เอาบุหรี่ให้ลูกไปใต้ไปจุดไฟไปจุดไฟให้พ่อได้ไปต้องไป ไปต้องสูบไป อันนี้แสดงว่าใส่ลูกบ่เข้าเรื่อง ใส่ลูกบ่เป็น เป็นอะไร ก็เลยสูบยาเป็นสูบแล้วบ่ออกเป็นได้ไปจนเท้าไปปฏิบัติธรรมะที่แล้วผมอายุสี่สิบหกปีบ่ฮอดสี่สิบหกปีนี้ผม เพราะผมเกิดเดือนสิบ ปีกุลเดือนสิบ ผมไปปฏิบัติธรรมะผมรู้จัก เดือนแปด เดือนเก้าเดือนสิบเพราะเดือนสิบไปอย่างที่เขาสี่สิบหกปีแต่ผมอยู่ปฏิบัติตัวของผมอยู่จนฮอดเดือนสิบเอ็ดเพ็ญ ยังได้ออกพรรษาผมไปปฏิบัติธรรมะพรรษาหนึ่ง ผมรู้จักธรรมะตั้งแต่เดือนแปดครับ รู้จักแล้วผมเลิกได้ ความชั่วทุกประเภทผมเลิกได้ครับ สูบบุหรี่ผมเลิกได้ ไปดูการเล่นเล่นการพนันฟังดนตรีฟังขับลำพำเพลงผมเลิกได้หมด ไหว้ผีไหว้เทวดาผมเลิกได้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างผมเห็น ผมรู้ผมเข้าใจอย่างที่จะว่าเอามาพูดเอามาสอนเอามาแนะนำมาตักเตือนกัน จะมาฝึกหัดให้มันรู้ดีๆจะให้ผีมาควบคุมเฮามันที่มาควบคุมยังไงของผีมันก็บ่มีเด้ จะให้เทวดามาควบคุมเฮา ของเทวดาที่ใดมันบ่มี พี่คือคนทำซัวพูดซัวหน้าลื้อหน้าด้านนั่นแหละ เคยได้ยินว่าว่าบักผีก็เป็นว่ายากเนาะเคยได้ยินว่าว่าอย่างนี้ ไม่เคยได้ยินบ่ ได้ยินวะเออเนี่ย เคยได้ยินว่าบัดเนนได้บัดเนี่ยพระได้เนี่ยเอ๊ะพระองค์นี้เนนองค์นี้เกิดมันว่ายังคือผีนั่นเนี่ยมันต้องคือซื่อๆนี่เด้ บ่เห็นจิตเห็นใจบ่ได้บ่เป็นร่างกายเป็นนี่เป็นผีใจบ่ได้เป็นผีอย่าง มันเป็นอย่างนี้ เกินเว้ายากบักผีมันเนี้ยเนี่ยอีผีมันเนี้ยเนี่ย พระผีเดนผีทีนี้มันเว้ายากมันว่าคนเว้ายากเนี่ยของเราเอิ้นผี ผีโหงผีฮาผียังสารพัดมันเป็นอย่างไร เทวดาแบบเนี่ยคนเว้าดี เว้าง่ายสอนง่ายเออ เว้าง่ายคือเทวดาเนาะแม่เขาว่าครับเทวดาก็บ่มีตนบ่มีตัวอย่างโตคนเว้าง่ายพุ่น เว้าง่ายเข้าใจง่ายพุ่น พระเจ้าว่าหิริความละอายแก่ใจละอายใจผู้นี้เห็นใจผู้นี้โอตปะความเกรงกลัวต่อบาปบาปคือมันมืดมันบ่รู้จักจิตบ่รู้จักใจ พระเจ้าว่าสอนให้เบิ่งจิตเบิ่งใจ อันเทวดาก็คือคนทำดีพูดดีคิดดี เมืองสวรรค์บัดเนี่ยก็คือยุ่นดีกินดีอารมณ์ดีบ่ทุกข์บ่ยากบ่เดือดร้อนปานใดเพิ่นเอิ้นเมืองสวรรค์นะ นิพพานบัดเนี่ยเพิ่นว่านิพพานคือความบ่สับสนบ่วุ่นวายบ่เดือดร้อน เพิ่นว่าอย่างนั้นเอิ้นนิพพาน คือมันบ่มารบกวนเขาเขาเห็น รู้เท่ารู้ทันรู้ถึงเหตุการณ์ของมันเพิ่นเอิ้นนิพพาน เพิ่นเอิ้นโลกิยธรรมโลกุตตรธรรมโลกิยธรรมนั่นคือว่าคิดอยู่กับโลก บ่วางโลกใดเขาเอิ้นโลกิยธรรม ผู้ห่างไกลผู้ยังยุคไกลไกลจากนิพพาน เมื่อที่ไปนิพพานเนี่ยสมมุติเอาคือว่าเขาอยู่บ้านเขาเนี่ยเขาจะไปกรุงเทพ สมมุติกรุงเทพเนี่ยเป็นนิพพาน บ้านเขานี่เป็นโลกิยธรรม เขาเนี่ยว่าที่ไปกรุงเทพเนี่ยไปฮอดขอนแก่นไปฮอดไปลงรถลงอย่างเล็กอยู่นั่นน่ะตบตเนี่ยไปบ่ฮอด รถตายข้างทางนั้นเพิ่นเอิ้นโลกิยะนั่น เอิ้นโลกิยะบัดนี้ผู้นึงตั้งใจไป เนี่ยไปฮอดกรุงเทพฯแทน ไปเบิ้งสนามหลวงไปเบิ้งทุกกอกทุกซอยทุกมุม โอ้ลักษณะของคนกรุงเทพการทำมาหากินไปอย่างนี้หน่อยฮู้จัก อันนั้นเพิ่นเอิ้นโลกุตตรธรรมพระเจ้าว่านิพพานเหมือน พอเราไปฮู้จักนิพพานคนทุกคนต้องตายนี่พอว่าให้ฟัง ยกเว้นบ่ได้ นี่เพิ่นเอิ้นสัจธรรมอันนี้ ตายแท้ๆนี่นะผู้น้อยก็ตายผู้ใหญ่ก็ตาย เจ้าหัวไอ้โจรตายหมดทุกคน ทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัยที่อย่างพอวาน คนไทยก็ตายเป็นคนจีนก็ตายเป็นคนฝรั่งเศสคนอังกฤษ คนอเมริกาคนเขมรคนยวนคนลาวตายเป็นหมดนี่เพิ่นเอิ้นสัจธรรม สัจจะเป็นของจริงเปลี่ยนแปลงบ่ได้ เพิ่นว่าอย่างนั้น แต่เฮาสิไปรู้จักสัจจะอย่างที่บ่ได้ไปบ่ไป ผิดสัจบ่ได้ทำบ่ทำผิดอันนั้นจริงอยู่เขาว่าเอิ้นโลกิยธรรมอันนี้ คำว่าสัจจะเนี่ยหมายถึงความตายนี่แหละ เขาจะศึกษาให้รู้จักความตายนี่แหละจิตตายด้วยความทุกข์หรือ จิตตายด้วยความบ่มีทุกข์ คันตายด้วยความทุกข์เพิ่นเอิ้นโลกิยธรรม ตายด้วยความบ่มีทุกข์เพิ่นเอิ้นโลกุตตรธรรม ตายด้วยความทุกข์นะเพิ่นว่าตายโดยบ่มีสติโดยบ่รู้สึกตัว ตายด้วยบ่มีทุกข์นั้นเพิ่นว่าตายโดยมีสติตายโดยรู้สึกตัวเพิ่นว่าอย่างไรที่ว่าให้ศึกษาให้ปฏิบัติเพิ่นว่า มีเงินร้อยล้านก็ตาย บ่มีเงินก็ตายบัดนี้เรียนหนังสือจบปริญญาเอกก็ตาย บ่ได้เรียนหนังสือก็ตาย บวชก็ตาย เรียนหนังสือทางธรรมะจบประโยคเก้าก็ตาย บ่ได้เรียนหนังสือก็ตายจะว่าความตายจะว่าแน่นอนที่สุด เขาจะสร้างความดีหรือจะสร้างความชั่วบัดนี้ มันมีสองอย่างเท่านั้นเอง จะสร้างความชั่วหรือ ก็เฮ็ดชั่วลงไปแล้วเฮ็ดความชั่วใครจะเฮ็ดให้เขา สร้างความดีลงไปก็เลิกความชั่วแล้วบัดนี้ เลิกความชั่วแล้วความ ชั่วก็หนีหมดที่ซื่อเนี่ยคืออย่างผมวานี่นะ ยังอย่าพอวาอย่าพอเลิกสูบยาก็แล้วซื่อๆนี่นะ มันบ่มารบกวนไม่อย่างความชั่วนี่ เลิกไปเล่นเบี้ยเล่นไพ่เบิ้งข้าเจ้าเล่นเบี้ยเล่นไพ่เบิ้งมโหรสพคบงานดูหนังนี่ก็แล้วซื่อๆนี่นะ มันบ่เห็นอย่างให้เขาว่าเขาโง่มันเนี่ยอันใจมันคิดอยากไปแล้วเดี๋ยวให้ดูจิตดูใจ ใจมันอยากไปหักห้ามมันได้นี่เป็นว่า ใจมันอยากเฮ็ดหักห้ามมันได้ นี่เป็นว่าดูจิตดูใจบ่เป็นที่ดูซื่อๆนี่เด้ อันนี้เจ้าของดูซื่อๆมันอยากไปกับไปไปว่าฮู้จักใจตัวบ่แม่นได้ควบคุมบ่ได้เด้นี่ ควบคุมกายบ่ได้ควบคุมจิตใจบ่ได้ ดังนั้นจึงว่าให้เข้าใจ ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติถ้าบ่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วบ่ได้เลยนี่แหละสัจจะแท้ๆ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์และพระสาวกทุกพระองค์ต้องรู้จักวิธีตาย แล้วเฮานี่ทุกคน รู้จักหมด ถ้าฝึกหัดมัน เพราะนี่บ่พ้นคนตายอย่าพอเข้าใจอย่างนั้น อย่าพออายุสี่สิบหกปีกำลังย่างไปย่างมาตอนเศร้า ให้มันตายสักก้อนแม่ยังรู้จักแม่ความตายนี่มันบ่ไม่ตายเลย มันหมดซื่อๆนี่เลย หมดเนื้อหมดหนังหมดเลือดหมดยางหมดทุกอย่างที่ว่าคือตาย สมมุติเอาให้ฟังนี่ มีพาของบาดแขนของบาดเนี่ยตัดพกมันเสียเลือดมันจะมารวมตัวออกจากบาดนี้ บาดนี้พอดีของรู้จัก ตัดปุ๊บลงไปสิมียาถึงเจอใส่หมดเลือดมันจะบ่มาปากบาดมันจะกลับคืนไปทางพุ่นทางพุ่นทางพี่มีกลับคืนเนื้อของทางพี่มันเลือดมันกลับคืนทางพี่ ปากบาดมันจะบ่มาออกนี้ มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย ของที่ตายเนี่ย เนี่ยพ่อเคยว่าให้ฟังเอามือไปแตะก้นผู้น้อยมันขาว พอดีเขาเอามือมันออกเอามือออกแล้วมันแดง ก้นผู้น้อยมันแดงแข้งขามันแดงเอามือกดเข้าเป็นขาวมันที่เป็นอย่างนั้นที่เป็นนะมันทุกคนนี่นะที่ประสบอันนี้ทุกคนนี่นะ บ่ยกเว้นทั้งหมดบ่เดียว ฮู้ก็ตายบ่ฮู้ก็ตายฮู้ก็เป็นบ่ฮู้ก็เป็นจึงว่าศึกษาให้รู้จัก อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าหาบ่รู้จักจุดนี้แล้ว โอ้ยกับบ่ใส่คนแล้วนั่นบ่แม่นคนนั่นคนอยู่หน้าตาแข้งขามือเท้าคนอยู่เพราะเกิดนำคนนี่เป็นลูกคนเนี่ย คันถ้าหาคนก็ต้องเลือกคัดจัดหาเอาได้ว่าเลือกเอา อันใดเหมาะสมก็เอาอันใดบ่เหมาะสมก็บ่เอาเป็นว่าอย่างนั้น จังว่าให้ตั้งอกตั้งใจเวลามันน้อย มื้อนึงก็สิบสองชั่วโมงนึงบัดเนี่ย เขามีเวียกจังไหน เขามาบวชเนี่ยเขามีเวียกจังไหนเขามาปฏิบัติธรรมะเนี่ยต้องปฏิบัติการงานสิ่งที่มันมีไปเฮ็ด เนี่ยรู้จักกันอันนี้บ่เฮ็ดอย่างปฏิบัติก็บ่เอาการงานก็บ่เอาก็เสียหลักแล้วนี่ เขาบ่รู้จักบุญคุณของเขาที่มาเกิดเป็นคนนี่แล้วเนี่ยมาเกิดเป็นคนนี่ยากไหม บ่ยากแค่ไหนเขาเบิ่งแม่คนมาเกิดเป็นคนบางคนเขาท้องแม่มาแล้วตั้งท้องขึ้นมาแทงเอามีเป็น บ่ทันได้เกิดเป็นคนครับเนี่ยผู้หัดตายแล้ว บางคนเกิดออกมาได้เดือนนึงตายไปก็มีนะบางคน บางคนเกิดมาเป็นนุ่มเป็นสาวตายก็มีนะ บ่ทันได้เข้าวัดฟังธรรมบ่ทันรู้จักมีหยังอันนี้แหละเพิ่นว่าเหลียวหน้าเหลียวหลัง บางคนเป็นพ่อบ้านแม่ตายก็มีบ่รู้จักผิดถูกมีหยัง เนี่ยเพิ่นว่าย่างไปเหลียวหน้าเหลียวหลังเหลียวซ้ายเหลียวขวา เขามีชีวิตอยู่เนี่ย หิบเห็ดหิบทำมาทำวัดเช้าวัดเย็นทำกันน้อยๆแล้วอบรมกันให้มันดี ให้ตื่นดึกลุกเช้าไหว้พระสวดมนต์พ่อแม่สอนอันนี้เขาคานเฮ็ดมันก็บ่เป็นนิสัยทางที่ดีแล้ว มันขี้คานเขาบ่อยากเฮ็ดแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าอันนี้อยากพอไปเทศที่สยามภูมิ หมอพระเทศให้ฟังและเทศเขาเจ้าสอยคนขี้คานมันบ่ฮอนดีอยู่ท่าน เป็นคนอับปีทุกจนหนหายกัน คานเฮ็ดให้เฮ็ดนาเป็นคนอึดคนยากเป็นคนทุกข์คนยากเที่ยวหาขอทาน เที่ยวหาขอเข้าสู่เข้าสาร เบ็ดไปไส้วัดวาอารามเลียบังต้าเป็นห้าเป็นหามยามเมื่อแหลงคนนั่งคอยจุก ผ้าเพิ่นอิ่มแล้วเนี่ยยกผ้าเข้าออกมาเนี่ยฟาวฟูฟาวฟังยัดแต่บ่ได้หลาย คือคนที่ตายนี่แหละแม่คุณพ่อนะเขาจะว่าพระมันมาไว้ให้พ่อฟังอย่าพ่อพยายามจำเอาได้ เนี่ยคานบ่ดีเลยคนเนี่ยข้าเจ้ามีกินมีใช้ข้าเจ้าบ่คานเนี่ยเบิ่งเนี่ยปลูกต้นไม้ต้นตอก ผลมันออกมาได้กิน อยู่ใส่ปัดขวดบ่หก เกี้ยงแปน แล้วก็ หาเงินหาทองให้อย่างก็บ่จนแล้วผู้หันรู้จักเก็บรู้จักหารู้จักใส่ได้แบบบัดนี้คนบ่รู้จักหาบ่รู้จักเก็บบ่รู้จักใส่บ่มีเงิน รู้จักแต่หาซื้อๆขันบ่รู้จักเก็บก็บ่ได้อีกตึงมีคนมาว่าให้อย่างพอฟัง มาเหตุอย่างทันจีดีนะลูกหลานนี่นะ อย่างพอวัดดีได้เหตุโอ้ยดีดอกหักบ่ดีเลยพอบ่เก็บ แต่แจไปเฮ็ดรถให้อย่างนึงทิ้งทุกครั้งว่าอ้าว คนบ่รู้จักเก็บมันก็จะได้บ่นั่นน่ะมันก็บ่ดีแล้วต้องรู้จักเก็บรู้จักหารู้จักใช้ พวกเฮา ให้รู้จักเล็กๆน้อยๆมาอยู่นี่คือกัน ต้องทำวัดเสาวัดเด่นยาคามฝึกหัดตัวเฮาเฮาจะเป็นคนดี ความดีของเฮาในประโยชน์ใส่เฮาจะบ่มีการขัดแย้งกับหมู่กับเพื่อน มันขัดแย้งตัวเฮาไปได้ขี้คานไปทำวัดขี้คานไปให้มันบ่เห็นผู้ขัดแย้งใจพวกนี้มันขัดแย้ง บ่เป็นรูปของนี้ใจพวกนี้มันเป็น บัดนี้เขาไปยุ่งใจกับผู้หันที่เฮ็ดบ่ดีผู้นี้เฮ็ดบ่ดีมันสิขัดแย้งต่อหมู่คนนี้ เขาสิเฮ็ดดีบ่ได้เขาสิเสียสละบ่ได้ได้บัดนี้ เพิ่นยังว่าเสียสละให้หมู่ซะเขามาเฮ็ดได้ดีซื่อๆนี่คนท่านนั้นมันอยากดีมันก็ดีเองคันมันบ่อยากดีก็สร้างมันแล้ว เป็นอย่างนั้นนี่เพิ่นยังว่าฝึกหัด การทำวัดสวดมนต์เป็นหน้าที่ มาอยู่ที่นี่ทุกคนเนี่ยพอว่าเนี่ยเป็นหน้าที่ทุกคนต้องทำมันหน้าที่ทุกคนเนี่ย เนี่ยพระสงฆ์องค์เจ้ากับหน้าที่เป็นการฝึกหัดเนี่ยฝึกหัดก็จะเป็น นิสัย เนี่ยพ่อนี่เนี่ยเคยเป็นนิสัยเป็นว่าเป็นเนร ครูบาเคี่ยนตีให้ลุกดึก นอนก็นอนหลังครูบาอาจารย์แต่อย่าพอโบเฮตท่านอย่าพอ ถึงเวลานอนต้องนอนแต่ต้องตื่น ถึงเวลานั้นมันจะตื่นพอดีเลย คนกรุงเทพบ่ก็คือคนบ้านเฮาเนี่ย กระเจ้า หกทุ่มนี่ไม่ได้นอนตีสองยังนอนไปตื่นเอาโพ้นหกโมงหรือโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเขาเจ้ารีบไปทำงานเป็นเขาจะเอาแบบนั้นมาบ่ได้ บ้านเขาบ่ได้เขาต้องศึกษาต้องปฏิบัติจริงๆที่อย่างพอวานตื่นดึกลุกเช้าเรียนหนังสือก็ต้องตั้งใจเรียน สอบรายได้ มีประวัติให้มันดี ถ้าเรียนบ่ดีประวัติบ่ดีก็ ไปสมัครเขาก็บ่ค่อยเอาเด้อย่างพ่อถามมันเนี่ยสมัคร รับสมัครจากสิบคนเนี่ยจะเอาสิบคนเนี่ยนะไป เป็นพันๆคน อย่างพ่อถามกับเจ้า อย่างพ่อไปเทศโรงพยาบาลอำเภอพุทธบาทเนี่ยเขาเอาคนร้อยกว่าคนสมัครเป็นหมื่นคนนะ เนี่ยจะเป็นหวังตั้งแต่เป็นเจ้าเป็นนายกินเงินเดือนหมดต้องทำการทำงานนะแม่ สมัครบ่ได้กับบ่ได้แล้ว ก้อนเขาที่เอานั้นเขาต้องสืบประวัติ ประวัติเบื้องหลังดีตั้งใดซั่วจังไหนเขาจะจีรู้จัก ที่อย่างพอมาเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นวิธีที่ควบคุมตัวเขาหักห้ามตัวให้มันได้ ถ้าหากเขาหักห้ามตัวเขาบ่ได้ก็เต็มทีได้เกิดเป็นคนเสียความเป็นคนเด้ ที่หลวงพ่อได้ให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตสติใจมานี่ก็เห็นว่าสมควรแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดนี้อาตมาพร้อมด้วยพระสงฆ์และญาติโยม มานั่งฟังธรรมะอยู่ณสถานที่นี้หรือเดียวนี้นี่แหละ อาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้า และพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิจใจของพวกเรา ให้พวกเราได้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้นั้นว่าสัตว์ทั้งหลาย เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้นและจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ อันคือตถาคตนั่นคืออย่างคือจิตใจสะอาด จิตใจสว่าง จิตใจสงบ จิตใจบริสุทธิ์ จิตใจผ่องใสจิตใจว่องไวจิตใจเขาเนี่ยสามารถว่องไวเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง อันนั้นแหละคือจิตใจของพระพุทธเจ้าบ่เป็นโตแข้งโตขาโตเนื้อโตหนังเป็นโตจิตใจมันเป็น โตสามารถรู้จักนั้นมันเป็นคนเอิ้นจิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบจิตใจบริสุทธิ์จิตใจผ่องใสจิตใจว่องไวตัดสินลงไปแล้วบ่ขาด เพิ่นเอาว่าจิตใจเห็นแจ้งจิตใจรู้จริงเพิ่นน่ะวิปัสสนาจึงว่าตั้งเก้าล่วงภาวะเดิมมันว่าตั้งเก้าแท้ๆลองเฮ็ดเบิ่งแม่ มันที่เป็นแท้ เนี่ยพอรู้จักอันนี้แล้วจึงว่านำมาบอกมาสอนพ่อแม่พี่น้องลูกหลานอยู่ อยากให้ทุกคนนี่นะ พ้นไปจากความทุกข์อันนี้เกิดมาชาติหนึ่งก็ตายเถื่อหนึ่งเกิดมาสองชาติตายสองเถื่อเกิดมาสิบชาติตายสิบเถื่ออันนี้เป็นว่าเห็นผิดเป็นทุกข์ คนเกิดมาแล้วว่าบ่อยากตายมันจะทนได้บอกบ่ตาย นี่เป็นว่าเห็นพิษเนี่ยเกิดมาต้องตายพระพุทธเจ้าจึงสอนบ่ให้เราอยากเกิดเป็นไง ให้เราเห็นพิษเห็นภัยตัวมาเกิดคนนี้ตัวจิตใจไม่ได้คุมมันได้เนี่ยอย่างพอวานี่นะคุมว่ามันมาเกิดคนนี้